ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีกันตอนแรกเนาะสาวน้องเนาะ
จ้า
ครับ มาหลานหาแนวกินแรงครับมันนี้
เราเห็นหน่อไม้เนาะ
แม่นครับ
สาวน้องกับบ่าวราญสิสับหน่อไม้ไปแกงแลงเนาะจ้ะ
ครับ
ไปจ้าไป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 หน่อไม้สดๆเด้อจ้าขนาดดินแห้งๆยังมีเนาะบ่าวราญเนาะ
เอาแนวขึ้นครับ
ใช่ละเนี่ยเออดึงมาดึงมา เอาไปเตรียมกัน โอ้หนอเพิ่น ซับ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 ชึบ ไปไปเอากอเพิ่นอีกเนาะมาลานเนาะ ว่าหน่อไม้เฮาปอกแล้วก็สิได้บ่หลายปานใดเนาะจ้ะ อันน้องว่าหน่อไม้นี่คันได้อุ่นน่ะแฮ่งแซ่บเด้อจ้ะแกงหน่อไม้เนาะ
แม่น
ตอนแกงใหม่ๆนี่ก็แซ่บส่ำหนึ่งจ้ะถ้าตื่นสามารถอุ่นแฮ่งแซ่บแฮ่งเด้อจ้ะ
นี่
นี่ดิ
ใหญ่เลย
ไสนี่มาให้เบิ่ง
นี่
<laughs>
ช่วงนี้เขาบ่ได้เข้าป่าเด้อครับเพราะว่าเห็ดก็ว่ายไปเบิดเลยเนาะ
รอเก็บแต่เห็ดบดเนาะ
ครับก็รอเบิ่งเห็ดบดสิออกอีกบ่ครับ
ปลาเขาก็มีอยู่เด้อจ้ะตอนนี้เนาะ
ครับ
ปลาปลาคอเดี๋ยวเดียวเขาเนาะจ้ะ
ปลาปลาขาว
เริ่มตากว่ามันเดี๋ยวเดียวเนาะเขาก็ตากเดี๋ยวเดียวนึงเนาะก็สิมื้ออื่นก็สิได้ตากอีกอยู่เด้อจ้ะ
ครับ ปลาขาวหน่อยเขาก็ยังอยู่ครับ
ยังอยู่บ่หลายถุงดอกปลาขาวหน่อยยังอยู่สองสามถุงเนาะจ้ะ
อืม ครับ
ไปจ้ะ พี่น้องเขาสนใจกะ ทักเข้ามาได้เด้อจ้ะเนาะ
ครับ
ป๊าดหน่อไม้บ่าวราญ เพิ่นส่วนสาวน้องว่าสาวน้องบ่าวราญเห็นอยู่พุ่นก้อนก้อนนั้นมีอยู่หน่อหนึ่งพุ่นน่ะหน่อเพิ่น
เอา
เขาเอิ้นเต่าตัวบ่าวราญแนวนี้
น้องน้องอยู่
เอิ้นเต่าน้อยเด้อจ้ะเด้อ
โอ้ย เต่าหนึ่งอยู่ไหนโอ้ อันอันน้ำหมดเลย
ไหนมันสิเอาได้คันว่าอยู่ไหน
มีตาแล้วปลาลามนี่
โอ้ย เอาไปตืมกันใช้นอนนั่นเอาได้อยู่บ่ หึ
เบิ่งก่อน
เอาเลย โอ้ เออได้นอนนี่มาคือละบัด บ่ตัวบ่ตัวเนาะ มันตัวสนองคักๆแล้วเต่าน้อยๆนึงพุ่นละหน่อหนึ่ง <laughs> บ่าวราญ
ตัว อยู่
นี่ไปแกงใส่น้ำยะนางข้นๆเนาะจ้ะ
พอดีแล้วทำกินเบิด
สุดยอดเลยสด
กินหอดมื้ออื่นเช้า
สดร้อนๆเนาะตัวลมหนาวเด้อจ้ะอากาศเย็นๆแล้วเด้อจ้ะแถว
อืม แต่หนาวมาก
ภาคอีสานเนาะเริ่มอากาศเย็นแล้วจ้ะ
แม่นครับ
ไป เนี่ยละบ่ลานคืออยู่สูงแท้
ใบบวบรากบวบเปิ้นครับ
ตอนบักบัวไปแกงเส้นไหมนำเนาะจ้ะ เดี๋ยวๆสู้แม่สาวนงก็สิเบิดปานเอาบ่บาด
ก็
เอาได้เท่าใดก็เอา เอาเสื้อขาดเบิด อ่าเดี๋ยว จะให้มาลานต่อลงมาก่อนนะจ้ะจ้าน้ำใหม่สนองฟ้าแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวสนองจะไปต้มให้จืดสักพักหนึ่งก่อนนะจ้ะเดี๋ยวจังสิแกงแซ่บๆสู่พี่สู่น้องให้กินเด้อจ้ะ ตำยานางก่อนจ้ะ ทุกมื้อนี้ทันสมัยเนาะบ่ล่ะเนาะทุกมื้อนี้เนาะ
อืม
<laughs>
อืม
มีเครื่องปั่นเนาะจ้ะทุกมื้อนี้สาวนงบ่ได้ตำเอาดอกจ้ะมีแต่ปั่นเนาะ เป็นพวกยานางเพิ่นก็ตำนานแหลกแหน่เนาะจ้ะคันเอามือย่อก็เจ็บมือจ้ะ <laughs> ย่อบ่แล้วญ้อนดอก <laughs>
อืม เบิดเบิดแล้วบ่
ไปสะนง ไปแล้ว
ครับติดฝา ครับ นี่ หน่อไม้สาวนงก็ต้มแล้วล่ะครับ ใส่น้ำยานางแล้ว เดี๋ยวให้สาวนงตำเครื่องมาใส่เนาะครับเนาะ
ไปข้างเตาให้แหน่เด้อ เดี๋ยวสะนงปอกบักอื้อเลือฟักทองใส่กันเนาะจ้ะ
ครับ หม้อก็เดือดนะครับ
ใส่เครื่องเนาะจ้ะ เครื่องแกงสะนงกับ ตะไคร้เนาะหอมแดงแล้วก็พริกสดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
แล้วนงแกงหน่อไม้สะนงสิบ่ค่อยทุบเด้อจ้ะตะไคร้มันจะโขลกใส่นำกันไปเลยเนาะ
แม่นครับ
มันจั่งหอมดีจ้ะแต่ว่าของบ่ได้โขลกละเอียดเด้อจ้ะโขลกหยาบๆอันนี้ก็สิเป็นข้าวเบื่อเราเด้อจ้ะ เราเอาน้ำยานางกอยเลยเนาะเพื่อให้เพิ่นละลายเนาะจ้ะ
อืมเทเลย
เดี๋ยวก็สิเอาฟักทองมาใส่แล้ว อันนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวค่ำเนาะเพราะว่า
แม่น
เอาลงไปส่งของให้พี่น้องแล้วก็ กลับมาค่ำแน่เนาะไปธุระหลายๆอย่างอยู่จ้ะ เดี๋ยวเอาฟักทองใส่ก่อน ที่ตรงไหนเนาะมันมีหนามมันด้วยจ้ะต้องมือล้างใส่ตะแกรงแล้วจ้ะ ค่อยๆดันลงไป มือกล่องท้ายดีๆเด้อ
อืม
เอาใส่กระเบื้องเขาต้องขยันคนเนี่ยเด้อจ้ะเพราะเพิ่นจะติดก้นเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวสนุกใส่เครื่องปรุงแล้วจ้ะ
อ่าสาวนงก็ปรุงแล้วครับ
ใส่ไปสองเกลือเด้อแต่ว่าร้านกดบ่ทันเนาะ ปลาร้าเราเป็นปลาร้า ดิบเนาะน้ำปลาร้าที่เราใส่ตำแจ่วบองให้พี่น้องเราเด้อจ้ะ
แม่นครับ
เอาเอาตอนเพิ่นเนาะจ้ะน้ำเพิ่นก็เหลือ เอาเก็บไปเฮ็ดประโยชน์ต่อจ้ะไว้แกงเนาะ
ใส่ต้มใส่แกงอีกครับ
เดี๋ยวปล่อยให้ฟักทองสุกก่อนเนาะจ้ะ
ปรุงรสนะครับ
ผงนัวผงนัว ชูรสเนาะจ้ะ เอา แล้วก็ไปล้างบวบก่อนจ้ะ
อืม เอา
บวบมันก็จะแก่แน่นอนหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่น
บวบกับบวบเกิดเองเด้อจากธรรมชาติเนาะอยู่หลังบ้าน เอามาใส่มาละ
ทางบ้านป้า
บ้านพี่สาว <laughs> ให้กูน้ำเนยได้จักถ้วย คนแห้งแล้วอยู่เด้อจ้ะเพราะฟักทองเขาบ่ได้เปื่อยเนาะ
นี่ครับ
พอดีกับบวบสุกฟักทองเขาก็สุกนำกันจ้ะ เดี๋ยวสาวนงสิ ทอดปลาก่อนนะปลาปลาปลาช่อนแดดเดียวมื้อนี้นะจ้ะสาวนงตากแล้วสิมาลองทอดเบิ่งรสชาติเพิ่นนะจ้ะ
นี่ครับ
ปลาสั่งมาเป็นตัวเด้อจ้ะสาวนงมาตัดเกลือเนาะ
นี่ครับ ปลาช่อนชุดนี้บ่าวราญสิเอา
เอากลางกระดูกหลังเพิ่นออกเนาะ
เอากระดูกกลางเพิ่นเนาะกระดูกสันหลังเพิ่นออกครับ
ใส่เบาๆเนาะ
เป็นปลาแดดเดียว สิกรอบนอกนุ่มในนะ
บ่
อ๋อ งานมันตีกันอยู่
หยอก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  เอาไปให้เพิ่น พ้องหลังเพิ่นพ้องกันนะแล้วเพิ่นจะสิกลับเด้อจ้ะเพราะว่าสาวนงก็เฮ็ดไฟอ่อนๆนะจ้ะ
ครับ อ๋อ
ตอนน้องมันเป็นผักกะแยงหน้าเด้อจ้ะผักกะแยงหน้านี่สาวนงสิบ่ได้ใส่ตอนใกล้สิปรุงเนาะ เอาใส่ไปนำเลยจ้ะเพราะว่า
แม่นครับ
คันเอาใส่ตอนสิปรุงนี่สาวนงมากินเพิ่นฉุนแห้งโพดเนาะ
แม่นครับ
แต่เป็นสุกมันจังหอมแบบกินบ้านนอกบ้านนาเนาะจ้ะ แล้วปล่อยให้บวบเฮาสุกก่อนเนาะจ้ะ
รอ
เอาลองชิมแล้วเนาะจ้ะบ่นัวเพิ่มน้ำปลาเนาะจ้ะ
รอเดือดจริง
เปลี่ยนไปในเข้มโดดๆเนาะแต่ว่าคันเราใส่
ๆแม่น
ถ้ามีเข้มให้เราเอาน้ำปลาใส่ลงไปนำนี่สินัวแบบกลมกล่อมดีเด้อจ้ะ ความมักของสาวนงได้ล่ะ <laughs> แล้วแต่ความมักของเราเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราสักครู่จ้ะ
อืมครับปลาของเราสุกแล้วครับ
เอาเนาะมันก็สิไหม้เด้อจ้ะ
อืมพอดีเอาออกมาเพิ่นเย็นก็เพิ่นเหลืองขึ้นมาอีกเนาะ
เดี๋ยว คันเราปรุงตอนเพิ่นสีเหลืองงามๆอยู่ในกระทะนี่เพื่อมันสิเย็นเพิ่นก็สิ
มันสีดำครับ สีไหม้เนาะ
ออกเป็นสีน้ำตาลเนาะจ้ะ
แม่น
กระทะสาวนงกับกระทะสู่ชีวิตเองเด้อจ้ะ
อืม
ขั่วหอมขั่วกระเทียมเฮ็ดคลิปก็อยู่นี่เด้อจ้ะ
ครับใส่ได้ทุกอย่างครับ
<laughs> กินแล้วนะ
อ่า
แผนกซิมจ่อเข้าแล้วจ้ะคันเห็นแกงหน่อไม้
ขึ้นมาขึ้นมา
ยับเข้ายับเข้าแล้วจ้ะ หอมบ่หอมดีบ่
หอมหอม
หอมเนาะ หอมกลิ่นผักกะแยงเด้อจ้ะขึ้นฮอด แต่ข้าวเป็นจักหน่อยเนาะบ่ล่ะนะ นัวบ่
พอดีพอดีละพอดีละเอาอีกจักบาทนะ
พอดีแล้วบ่ อ้าว แน่ จะแซ่บแม่งเด้อผลปลาสนงสิไหมเด้อบาลานบาลานอย่ารอแล
อืม
โอ้ยันไหมอยู่เด้อตอนนี้บาลานนี่ลีลาแฮงจ้ะ
พอดีละ
อ่ะปิดแก๊สเลยปิดแก๊สเลย
อ่าตอนสุดท้ายของเราครับ
เดี๋ยวนะ
สุกแล้ว ปึ๊บอืม
อืมหน้าตา จะแซ่บบ่
ตาปลาของเรา ปลาแดดเดียวเราครับ
แต่ว่ากลางคืนเราเปิดแฟลชเนาะเพิ่นก็สิเป็นออกแดงแรงเด้อจ้ะแต่ว่าจริงๆแล้วเพิ่นกำลังเหลืองงามพอดีเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เพราะว่าสาวนงเปิดแฟลชเฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ
บ่าวลาน
ตอนนี้ก็สิทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ
แม่นครับ บ่าวราญลองเอามาชิมเบิ่งก่อนครับสองตัวว่าสิเป็นจั่งใดครับรสชาติเพิ่น
แต่ว่ารอบแรกที่เราเฮ็ดเนาะพี่สาวอยู่นครปฐมบ่ฮึสวนสามพรานบ่อยู่สามพรานเนาะ
แม่นครับ ครับ
ฟาร์มจระเข้เด้อจ้ะเหมาไปเบิดเลยจ้ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งแกงหน่อไม้เราเนาะ
แม่นครับ อืมแกงหน่อไม้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
โอ้ยเป็นตาแซ่บคักสาวนงแกงหน่อไม้บ่ได้ใส่น้ำหลายเด้อจ้ะใส่พอดีน้ำพอดีตอนเนาะ
น้ำ แม่นครับ น้ำพอโอตั่วนี่เพิ่นว่า อิหยังพอโอตั่วสาวนง
เอาเด้อบัดนี้
<laughs> ภาษาอีสานมื้อละคำ
โอ้ยหอมเป็นตาแซ่บแรงนี่
หน่อไม้สดสดครับ ไปหาเล็มมา
ก่อนก่อนเนาะ
ก็กอละนอเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs>
อยู่หน้าบ้านเราก็กอหนึ่งเนาะใหญ่เติบอยู่จ้ะ
แม่นครับ
ดินแห้งๆเพิ่นก็เกิดอยู่เนาะบ่ลานเนาะ
หน่อไม้เพิ่นหลง
หลงฤดูบ่
หลงฤดู หน่อไม้
หลงฤดูแบบเฮ็ดบ่
หน่อไม้ไผ่ใหญ่ครับ เห็ดหลงฤดูไสบุสิมี
อืมเกิดไวหลายพอถึงฤดูเก็บอีหลีบ่ค่อยมีเนาะบ่ลานเนาะ
แม่น คือปีที่ผ่านมาช่วงนี้ยังได้เก็บเห็ดอยู่ครับ
เห็ดระโงกอยู่เดะเราเก็บเห็ดระโงกอยู่บ้านหนองแสงอยู่เดะช่วง
แม่นรอบรอบเกี่ยวข้าวครับ ช่วงฝนตกรินเนาะ
อืมโอ้ยคือเปื้อนแท้
แต่ว่าปีนี้เห็ดเบิดไวแต่หัวปีครับ ออก ออกแต่หัวปีโพด ออกตั้งแต่เดือน
มาเด้ อจ้ะมากินข้าวนำบ่าวลานสาวนงเนาะ
แม่นครับ
เห็นบ่บ่าวลาน
เห็นอยู่
เดี๋ยวสาวนงสิไปเอาแจ่วบองสาวนงตำมาไว้กินก่อนเด้อจ้ะ
นี่ เมนูเราครับ ทอดปลาแห้งกับแกงหน่อไม้ครับ
ทอดปลาแดดเดียวเนาะให้เด็กๆทอดให้เด็กๆเนาะจ้ะ
แม่นครับ ครับ โอ้ย ยังสนุก
ฮ้อง
ครับ เมนูกับข้าวเราก็เฮ็ดแล้วเด้อครับ มีแกงหน่อไม้ครับ มีทอดปลาแห้ง
ตำแจ่วบองเนาะ
ตำแจ่วบองเราครับ
นี่หน้าตาตำแจ่วบองเราเด้อจ้ะ
ครับ
นี่ก็เป็นแกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้สดสดครับ ใส่ฟักทอง ใส่บักอึเนาะ ใส่บวบนำครับ
ฟักทองกับบักอื้ออันเดียวกันบ่ลาน
เออ ภาษาไทยกับภาษา
อันนี้ก็เป็นปลาแดดเดียวเนาะจ้ะปลาช่อนแดดเดียวของเราเด้อจ้ะ
ครับ
ก็สิเอาแกงหน่อไม้ไปซดร้อนๆเนาะ
แม่นครับ
อากาศเย็นๆเด้อจ้ะซดร้อนๆสุดยอดเนาะบ่ลานเนาะ
ครับ มาเด้อครับ มากินข้าวแลงกับบ่าวราญกับสาวนงครับ
จ้าคลิปนี้บ่าวลานสาวนงก็สิบ่ได้กินอ่างพี่อ่างน้องเด้อจ้ะ
ครับ ครับ
เฮ็ดคลิปลงพอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะจ้ะเพราะบ่ได้คิดฮอดกันเด้อจ้ะ
แม่นครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ คลิปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะ
จ้า
ครับ
สิ
สำหรับคลิปนี้
บ่าวลานกับสาวนงก็สิได้ลาตัวไปกินข้าวแล้วเนาะจ้ะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้ะแล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ
แม่นครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ